บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนบ้านนาจาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม กิจกรรมหมุดลอยน้ำ โดยมีอุปกรณ์ในการทดลองดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กะละมัง สอง ลวดเสียบ หรือหมุด สาม แว่นขยาย สี่ น้ำเปล่าค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการทดลองกันเลยนะคะ
โอลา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 โอลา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 สวัสดีสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันเธอและฉันพบกันสวัสดีอ่าสวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนการทดลองวิทยาศาสตร์น้อยนะคะวันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง
หมุดลอยน้ำน้ำ
เรื่องอะไรใครรู้คะ อ่าเรื่องหมุดลอยน้ำนะคะวันนี้เราจะมาทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์เรื่องหมุดลอยน้ำนะคะอุปกรณ์ของเราเด็กๆทราบหรือยังคะ
น้ำ ลอยน้ำ ทราบแล้วครับ
ทราบแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งดีไหมคะ
ดี
อ่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรเอ่ย
น้ำ
น้ำนะคะน้ำและ
กะละมัง
กะละมังและ อ้าวอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ปู
หมุด หมุดและ คลิป
เอ็
อ่านี่นะคะหมุดและคลิปและ อีกอย่างหนึ่งเลยคือ
แว่นขยาย
อะไรเอ่ย
แว่นขยาย
แว่นขยายเอาไว้ใช้ทำอะไรเด็กๆคนไหนทราบบ้างคะ
เอา
ไว้ทำอะไรคะน้องเพื่อน
เอาไปส่องครับเอาไปส่องไปส่องครับ
เอาไว้ส่องใกล้ๆเพื่อขยายดูวัตถุใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมหมุดลอย อ่าหมุดลอยน้ำเดี๋ยวคุณคุณครูจะขออาสาสมัครคนเก่งหนึ่งคน ใครดีนะคนนั่งเรียบร้อยคนนั่งเรียบร้อยอ่ะพี่ปั๊กค่ะขอเชิญพี่ปั๊กอนุบาลสามเลยอ่ะปั๊กปั๊กเทน้ำปั๊กอยู่ตรงนี้ลูกปั๊กเทน้ำใส่กระมังสิ อ่าเพื่อนๆนับหนึ่งถึงยี่สิบอ่ะอย่าเพิ่งค่ะอ่ะเริ่มเทเลยลูกหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ้าวหมดพอดีเลยอ่าตบมือให้ปั๊กหน่อยค่ะ อ่ะเชิญนั่งครับอ่ะเราเทน้ำลงไปแล้วใช่ไหมคะ อุปกรณ์ต่อไปของเราก็จะเป็น หมุด
ลอย
อ่าหมุดและ คลิปใช่ไหมคะ กิจกรรมของเราเนี่ยชื่อว่าหมุดลอยน้ำอ่ะเราจะมาฝึกวิทยายุทธ มือเบา ในการนำหมุดแล้วก็คลิปนี้ ลอยน้ำให้ได้ โอเคไหม
โอเค
อ่ะเด็กๆคนไหนคิดว่าตัวเองทำได้ยกมือ
ผมครับ
โอ้โห มีเด็กๆทำได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองไปพร้อมๆกันนะ โอเคไหม
โอเค
แต่ว่าอ่ะไหนคุณครูลองถามหน่อยว่าเราลองมา ตั้งสมมติฐานสิว่าเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าคุณครูนำคลิปและหมุดนี้มาวาง ลงในน้ำจะเกิดอะไรนะ
ไหนจมเหลือไหนลอย
อะไรนะคะน้องเปรม
อันไหนจมเหลืออันไหนลอยกันครับ
โอ้โห น้องเปรมตั้งสมมติฐานว่าอันหนึ่งที่หนึ่งเลยก็คือ จมใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือ
ลอย
ลอย เอ๊ะจะจมหรือลอยนะ เด็กๆอยากรู้ไหม
ดู
อยากรู้ไหมคะ
ดู
อ่า เดี๋ยวคุณครูนะคะจะ เป็นตัวอย่างในการฝึกทดลองวิทยายุทธมือเบานี้ให้ดูก่อน โอเคไหมคะ
เค
อ่า เอ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณครูมือจุ่มน้ำมือเปียกได้ไหมเนี่ย เด็กๆคิดว่าได้ไหม
ไม่ได้
ได้น่าจะไม่ได้เนาะ ต้องมือเบาที่สุด วิทยายุทธมือเบานะคะ วิทยายุทธมือเบา อ้าว ไปแรงมากเลย ลอยไหมไหนมีใครอยากลองไหม
ผมครับ
อ่าอ่าลองสามคนนี้ อ่า อ้าวลองเลยเอาเลยค่ะ ใครก่อนคนแรกเลยค่ะ คนแรก อ้าวไอรีน ฟิน อ่าโอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทุกคนทุกกลุ่มทดลองดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวตบมือให้สามคนนี้ก่อนค่ะอาเชิญไปนั่งที่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทดลองกัน เมื่อกี้เราทดลองกิจกรรมอะไรไปนะคะเด็กๆอะไรนะคะ
หมดลอยน้ำ หมดลอยน้ำ
อ่าเราทดลองกิจกรรมหมุดลอยน้ำไปแล้วนะคะมีใครอยากออกมาเล่าอะไรให้คุณครูฟังไหมคะ
ผมครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเปรมค่ะเชิญค่ะน้องเปรมมาเลยค่ะน้องเปรมอ่ะเดี๋ยวเรียกมาก่อนเนาะเปรมมายืนเลยน้องปั๊กยืนนะตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ อ่า อ้าวปั๊กยืนรออ้าวสองคนแล้วค่ะอีกน้องฟินนะ เอาฟีฟ่าค่ะน้องฟีฟ่าค่ะนั่งเรียบร้อยค่ะฟีฟ่ามาเลยอ่าเดี๋ยวให้เล่าทีละคนเดี๋ยวให้เล่าทีละคนเนาะอ่ายืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะลูกอ่าโอเคอ่าเปรมเล่าเลย อะไรนะคะ กิจกรรม วิทยาศาสตร์หมุดลอย
น้
หมุดลอยน้ำนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะนักเรียนเกิดอะไรขึ้นบ้างให้เปรมพูดก่อนเปรมเมื่อกี้ทดลองอะไรไปแล้วก็ทำอะไรบ้างคะให้เปรมก่อนนะ
ำมีหมุดลอยน้ำกับหมุดจมน้ำครับ
อ่ามีหมุดลอยน้ำกับมีหมุดจมน้ำใช่ไหมคะอ่าแล้วปลั๊กปลั๊กล่ะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อกี้
มีหมุดลอยน้ำด้วยครับ
อ่าแล้วทำไม
แล้วมันจะจมด้วยครับ
อ๋อแล้วทำยังไงถึงจมแล้วทำยังไงถึงลอยคะ
เพราะเราใส่แรงเกินไปครับ
อ๋อเพราะใส่แรงเกินไปใช่ไหมคะโอเค
เราต้องใส่ค่อยๆไปครับ
อ๋อต้องวางค่อยๆอ่ะแล้วฟีฟ่าล่ะคะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
รอให้น้ำนิ่งก่อนแล้วก็ วางแล้วก็จะลอยครับ
โอ้
แล้ว
ฟีฟ่าเก่งมาก
แล้วก็หมุดแล้วก็จมครับ
โอ้โอเครอให้น้ำนิ่งก่อนแล้วค่อยวางใช่ไหมคะ
ครับได้ครับ
อ๋อ โอเคเก่งมากเพื่อนๆตบมือให้สามคนนี้หน่อยค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ ใช่ไหมคะเมื่อกี้เพื่อนๆออกมาเล่าแล้วใช่ไหมคะ อ่าเรามาสรุปสมมติฐานก่อนสมมติฐานที่เด็กๆตั้งไว้ก็คือหนึ่งเลยก็คืออะไรนะ อะไรนะ ที่เพื่อนๆบอกว่ามีหมุดเป็นยังไงคะ
หมุดลอยน้ำกับหมุดลอยน้ำครับ
อ่าสมมติฐานที่หนึ่งก็คือ อะไรนะ
หมุด
อ่า
ลอยน้ำ
ลอยนะคะลอยอ่า โอเคลอย และสมมติฐานที่สองแล้วคะ
จมครับ
อะไรนะคะ
จมครับ
จมนะคะจม จม อ่า และ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร หมุดและคลิปถึงลอยลอยน้ำได้เพราะอะไร เพราะอะไรคะ
ขอให้น้ำมันนิ่งก่อนครับ
อะไรนะ
ให้น้ำมันนิ่งก่อนครับ
อ่าฮะไม่ได้ยินเลย
ให้น้ำมันนิ่งก่อนครับ
ให้น้ำมันนิ่งก่อนอ่าเด็กๆคนไหนรู้อีกยกมือ
ผมครับ
เพราะอะไรคะ ทำยังไงนะทำยังไงนะให้น้ำนิ่งก่อนแล้วค่อยเอา
ใส่ วางค่ะ
ใส่อะไรนะคะ
ใส่น้ำ
อ่าค่อยๆวางลงไปใน น้ำนะคะที่ หมุดและคลิปนะคะลอยน้ำได้เพราะว่าน้ำมี
เยอะ
น้ำมีเยอะอ่ะที่ลอยได้เพราะว่า น้ำมีแรงตึงผิว พูดสิคะ
น้ำมีแรงตึงผิว
อ่าน้ำมีแรงตึงผิวนะคะแรง ตึงผิว อ่านะคะน้ำมีแรงตึงผิวนะคะจึงทำให้คลิปและหมุดเนี่ยลอยอยู่ในน้ำได้
โอเค
สนุกไหมคะ
สนุก
อ่าถ้าสนุกตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่านะคะวันนี้กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ของเรานะคะจบลงไปแล้วนะคะให้หัวหน้าห้องนะคะบอก อ่าทำความเคารพกันก่อนค่ะ
บัววัวครับลูก
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
อ่าเตรียมตัวพบกับกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ